สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับสิพามาเบิ่งนี่ครับช่างเพิ่นทำงานช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่าช่างไม้นะครับของเรานะครับ ว่าเฮ็ดไปฮอดไสแล้วมีความคืบหน้าฮอดไสแล้วนะครับ พี่น้องก็ติดตามนะครับรับชมครับ นี่ครับกำลังนะครับ ใส่กาวอยู่พี่น้องนะครับกำลังสิใส่กาวขอบกระจกครับนี่พี่น้องครับ เดี๋ยวให้ได้เบิ่งการทำงานหน้าบ้านครับ ข้างในบ้านก็ค่อยนะครับเสร็จเป็นบางส่วนแล้วนะครับก็เหลืออยู่บ่หลายส่วนปลายๆงานนะครับ ประตูลายไม้ดูนะครับสิประมาณนี้ครับสวยงาม ก็สิยิงกาวใส่กระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ บันไดทางขึ้นนะครับ ขึ้นบ้านแล้วก็ลงลงครัวนะครับห้องครัวห้องครัวก็แล้วเป็นบางส่วนแล้วนะครับนี่ครับ บันไดก็ลงสีไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เหลือโป้นี่ครับหม้องมันร้าวนะครับ แตกร้าวเพราะไม้ก็สิเป็นแตกร้าวตามปกติครับ ตามธรรมชาตินะครับก็สิแดงงามประมาณนี้นะครับ โอ้สวยงามครับพี่น้อง งามแฮงลายไม้ดูนี่ครับปกติสมนะครับ ปิดลายใหม่พี่น้องนะครับลายแตกราวนะครับเห็น เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอีกนะครับราวบันไดคือบ่ใส่ก่อนนะครับบ่ได้เด้อพี่น้องนะครับ มันก็บ่ทนมันสิเปื้อนงานสแตนเลสนะครับเพิ่นก็ทาไม้ก่อนนะครับ ส่วนราวสแตนเลสสิใส่ทีหลังนะครับทาสีก่อนนะครับเพราะมันก็สิมีตัวขอบนะครับเรียบเนียนกว่านี้พี่น้องเรียบเนียนกว่าใส่ก่อนนะครับ สวยงามนะครับถือว่าสวยงามนี่แหละครับให้พี่น้องได้เบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันใกล้ๆการทำงานของช่าง ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ประตูก็เรียบนะครับลายเรียบๆพี่น้อง ส่วนในบ้าน ประตูเหลืออีกจักเปอร์เซ็นต์ครับจังสิแล้วช่าง เหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับเหลือแต่ลงสีเนาะ เหลือแต่ลงสี นี่ครับ เหลือแต่ลงสีแล้วพี่น้องนี่ครับใกล้สิแล้วแล้ว เพราะว่า เพิ่นสิซีลนี่ครับซีล นี่ครับย่านทาสีย่านถืกกระจกนี่ครับ ก็เลยต้อง ป้องกันพี่น้องนะครับ สีใหม่ ถืกกระจกเข้าก็สิบ่งามนะครับ ป้องกันไว้ก่อน นะครับมาเบิ่งงานฉาบครับต่อไปนะครับ งานฉาบมีความคืบหน้าฮอดไสแล้วนะครับ
กินน้ำคือเก่า ที่เคยออก
นะครับงานฉาบก็เริ่มขยับเรื่อยๆแล้วพี่น้อง นี่ครับ นะครับแค่รอบแรกครับ รอบแรกก็ย่างหนาพี่น้องนะครับฉาบหนา นะครับรอบสองก็ให้รอบปูนมันนะครับเขา นะครับแห้งๆจักหน่อยนะครับก็เสริมอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็เหลืออยู่บ่หลายปานใดครับ นี่ครับ งานเฟอร์นิเจอร์ ช่างเพิ่นก็ลุยเต็มที่นะครับ ก็สิเอาให้แล้ว นะครับ หลังบ้าน นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนพี่น้องนะครับ คันมื้อใดแดดออกช่างก็เฮ็ดงานง่ายนะครับ มื้อใดฝนตกตกมาก็เข้าร่มเลยพี่น้องนะครับ เฮ็ดงานบ่ได้ดอกงานปูนงานกลางแจ้ง มันบ่คืองานในบ้านเด้อพี่น้องนะครับ ในบ้านฉาบในบ้าน เพราะก็มีหลังคาคลุมนะครับ ก็เฮ็ดงานง่ายครับ นะครับฝากเป็นกำลังใจทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ซอยลุ้นซอยเชียร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ผมก็สิลาไปก่อนนะครับ มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ